Unforgiving, I know our love will linger on for eternity.
ไปทราบถึงประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศกันบ้าง ประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศมีอะไรบ้างนะครับคุณครูก็แบ่งออกด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ ประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศให้นักเรียนจดบันทึกลงไป นะครับจดบันทึกลงไปประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศ กลางหน้ากระดาษเลยครับประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศ เมื่อสักครู่นี้คุณครูลืมให้นักเรียนนั้นบันทึก ความหมายของคำว่าข้อมูลสารสนเทศไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะ ย้อนกลับไปให้เด็กๆนั้นได้ทำการบันทึกกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับทีนี้ไปดูประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศกันก่อน นะครับ หลังจากที่เราทราบความหมายของคำว่าข้อมูลสารสนเทศเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศ มีอะไรบ้าง หนึ่ง เพื่อช่วยให้เราทราบข้อมูลที่แท้จริง ให้นักเรียนบันทึกเฉพาะสิ่งอ่ะข้อความที่คุณครูขีดเส้นใต้เอาไว้นะครับ ข้อที่หนึ่งเพื่อช่วยให้เราทราบข้อมูลที่แท้จริงของเหตุการณ์หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น อย่างที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปให้นักเรียนฟังเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ ในส่วนของอ่ายกตัวอย่าง เป็น รถติดใช่ไหมลูกรถติดนะครับ รถติดนั้นอาจจะเกิดขึ้นอย่างที่คุณครูแนะนำไปแล้วว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งตอนเช้า รวมถึงตอนเย็น ก็ได้ นะครับเห็นไหมครับ นี่ก็คือประโยชน์ที่จะทำให้เราทราบได้ว่ารถติดเนี่ยเกิดขึ้นได้ทั้งตอนเช้าและก็ตอนเย็นนั่นเอง นะครับเพื่อช่วยให้เราทราบข้อมูลที่ แท้จริงนะครับ ต่อไป ประโยชน์ข้อที่สอง เพื่อประกอบการตัดสินใจ เลือกแนวทางใดแนวทางหนึ่งได้อย่างถูกต้องและครบถ้วน ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราไปสมัครเรียนนะครับอ่ะไปสมัครเรียน ร้องเพลงที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแต่มี โรงเรียนสอนร้องเพลงติดกันสองโรงเรียนแล้วเราจะทราบไหมครับว่าแต่ละโรงเรียนนั้น มีความแตกต่างกันอย่างไรตรงกับสิ่งที่เราต้องการไหม สิ่งที่เราจะทราบได้ก็คืออ่ะอาจจะเป็นแผ่นพับอาจจะเป็นใบปลิวนะครับ เราก็เข้าไปยังสถานที่โรงเรียน นั้นๆได้เลยนะครับอ่ะโรงเรียนแรกเราเข้าไปดูว่าเอ๊ะเขามีการสอนเป็นอย่างไรตรงกับที่เราต้องการไหมแล้วเราก็นำอ่ะสิ่งที่เป็นสารสนเทศอาจจะเป็นแผ่นพับใบปลิวออกมารวมถึงอาจจะเป็นการซักถามกับเจ้าหน้าที่ด้วยออกมาไปเข้าโรงเรียนที่สองแล้วก็ไปซักถามนำแผ่นพับใบปลิวมาดู นะครับแล้วเราก็นำสิ่งเหล่านั้นแหละมาประกอบการตัดสินใจนะครับนำมาเทียบกันเลยอ่ะอันนี้สอนหลักสูตรอย่างไร โรงเรียนที่หนึ่งอาจจะสอนหลักสูตรพื้นฐานโรงเรียนที่สองอาจจะสอนหลักสูตรที่ สูงขึ้น ถ้าเราไม่มีความรู้เลยเราก็จะต้องเข้าโรงเรียนที่หนึ่ง ถ้าเรามีความรู้บ้างเราก็ไปเข้าโรงเรียนที่สองเห็นไหมครับเพื่อประกอบการตัดสินใจ ได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนนั่นเอง ต่อไปประโยชน์ข้อที่สามเพื่อใช้ในการวางแผนนะครับ ในการวางแผนดำเนินงานหรือการวางแผนบริหารงานรวมถึงการตลาดและการผลิตต่างๆได้ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง เรามีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่งนะครับซึ่งประดิษฐ์เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับทั้ง พี ซี ตั้งโต๊ะและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะขายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้มากกว่า คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะฉะนั้นปีนี้เนี่ย เราจะต้องผลิตอะไรเพิ่มมากขึ้นลูกอ่ะแน่นอนว่าจะต้องผลิตคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมากกว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือ พี ซี นั่นเองนะครับเพื่อที่จะใช้ในการวางแผนนั่นเอง นะครับต่อไป ข้อที่สี่ก็คือเพื่อใช้ในการควบคุม สถานการณ์นะครับจดบันทึกให้ทันนะครับสั้นๆเองแล้วก็ฟังคุณครูอธิบายไปด้วย เพื่อใช้ในการควบคุมสถานการณ์อย่างไรครับยกตัวอย่างเช่นสุดสัปดาห์นี้เราจะไปเที่ยว ทะเลใช่ไหมครับสุดสัปดาห์นี้ยังเหลืออีก พฤหัสศุกร์วันเสาร์จะไปแล้วแต่ เวลา วันศุกร์มา เราฟังข่าวว่าเดี๋ยวจะเกิดสึนามิในสถานที่ที่เราจะไปเลยนะครับเป็นไงครับเราจะยังไปทะเลสถานที่นั้นอีกไหมอ่าไม่ไปแล้วนะครับ เราก็ วางแผนไปเที่ยวน้ำตกแทน เห็นไหมครับเพื่อที่จะใช้ในการควบคุมสถานการณ์ ที่จะเกิดขึ้นและแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนั่นเอง เห็นไหมครับ ต่อไปข้อที่ห้าข้อสุดท้ายเพื่อลดความซ้ำซ้อนในการบริหารการจัดการในด้านต่างๆนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น นะครับเมื่อ ปีที่แล้วนะครับเราไปเที่ยวเราไปเที่ยวที่ที่ไหนมาบ้างอ่ะอย่างเราไปเที่ยวน้ำตกห้าครั้งไปเที่ยวทะเลสองครั้งไปเที่ยวป่า สามครั้งนะครับฉะนั้นในปีนี้เนี่ยอ่ะปีที่แล้วเราไปเที่ยวทะเลเยอะแล้วแต่เราไปเที่ยวป่าน้อย ฉะนั้นปีนี้เราก็วางแผนว่าเราจะไม่ไปเที่ยวทะเลและอ่ะเราจะเที่ยว ป่าหรือเที่ยวน้ำตกให้มากขึ้นกว่าปีที่แล้วเห็นไหมครับเพื่อที่จะลดความซ้ำซ้อนนั่นก็คือปีนี้เนี่ย เราก็ไม่ไปทะเลแต่ไปเที่ยวที่อื่นแทน นะครับทีนี้ที่คุณครูบอกว่าให้เด็กๆนั้นกลับไปทำการจดบันทึกนะครับคำความหมายของคำว่าข้อมูลสารสนเทศนะครับอ่ะคุณครูให้เวลาสองนาทีนะครับ สองนาทีเดี๋ยวคุณครูมีใบงานมาฝากนักเรียนด้วย ใบงานนะครับให้นักเรียนนั้นนะครับ ทำการตกแต่งให้เรียบร้อย ทำการตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วถึงจะรวบรวมมาส่งกับคุณครูไม่ใช่ว่า เขียนออกมาแล้วก็โล่งๆเลยนะครับคุณครูทำใบงานให้เด็กๆนะครับ เป็นใบงานเนี่ย ให้เด็กๆแล้วเด็กๆก็จะต้องตกแต่งนะครับตั้งใจทำใบงานนั้นเนี่ยกลับมาให้ครูอย่างดีด้วย นะครับ ใครที่จดบันทึกไม่ทันหรืออย่างไรนะครับคุณครูก็จดไว้บนกระดานแล้วนะครับก็ฝากคุณครูที่อยู่ปลายทางนะครับจดบันทึก ให้กับนักเรียนด้วย เด็กๆจะได้จดบันทึกทันแล้วก็นำไปทบทวน กันที่บ้านได้ด้วย นะครับ อ่ะทีนี้ไปดูใบงานกันนิดหนึ่ง ใบงานให้นักเรียนเขียนผังความคิดแสดงประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศในด้านต่างๆนะครับ อ่านี่ก็คือ อ่า ผังความคิดที่คุณครูนั้นได้ทำให้กับนักเรียนนะครับแล้วก็ให้แจกนักเรียนไปเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็เขียนมาเลยลูกว่าประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเห็นไหมครับการตัดสินใจ ลดความซ้ำซ้อน นะครับอย่าลืมนะครับว่าใบงาน นะครับถ้าเด็กๆตั้งใจ ทำใบงานตกแต่งมาอย่างสวยงามก็จะใช้เป็นคะแนนเก็บได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ในกรณีที่ เด็กๆอาจจะทำนะครับอาจจะทำใบงานได้ นะครับดีแต่ทำคะแนนสอบได้ไม่ดีก็ให้เด็กๆนั้นตั้งใจทำใบงานให้ได้อย่างดีที่สุดแล้วก็ จะได้มีคะแนนเก็บ ที่ดีๆนะครับ วันนี้เวลาหมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะกลับมาเจอเจอกันทุกๆวันพุธ นะครับเวลาเดิม วันนี้เวลาหมดแล้ว ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ